สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูนะครับ ไม้ป่าที่ปลูกเอาไว้นะครับ ก็ เดือนนี้ก็เมษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมันแล้งมาตั้งแต่มกรานะครับ มาถึงเมษาก็ประมาณ สี่เดือน มีฝนลงโปรยลงมาใน สี่เดือนนี้น่าจะไม่เกิน ห้า ครั้ง อ่า อันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ เมษา พอจะเริ่มมีฝนบ้างนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับ แล้งจัดนะครับ เรามาดูสภาพไม้ป่าที่เราปลูกเอาไว้ นี่มังคุดเสียบยอดนะครับ สามปีแล้วนะครับ มันก็ไม่เคยมีน้ำนะครับ มันก็อาศัยแอบอยู่ ปีนี้มันก็ติดลูก มันก็ติดลูกทุกปีนะครับ แต่ว่าไม่มีน้ำมันก็แอบอยู่เนี่ย มันอยู่ดำไร ตรงนี้มีมะพร้าวผมตัดออกก็มีคนมาหาพวกด้วงพวกอะไรก็สี่ห้าต้นเห็นมีคนมาแกะอยู่นะครับ มาดูไม้ป่า นะครับ จำปาทองนี่ครับชุดนี้ ดูลำต้นจำปาทอง จำปาทองโซนนี้นะครับ เรียบร้อยหมดเลย ไปสวรรค์บ้านเกิด นะครับ แต่ต้นยังเขียวนะครับ เนี่ยยังมีพวกตาที่จะขยับออกมาอีก แต่ปลายบนเนี่ย ร่วงหมดเลย ค่อนข้างที่จะแล้งจัดนะครับ ใบร่วงหมด นะครับ ส่วนเนี่ยครับ ของผมก็จะมีแนวหมากนะครับ หมากอายุสามปีนะครับ แปลงนี้สามปี สามปีกว่าแล้วหมากให้ผลผลิตแล้ว นะครับ ดู ยืนต้นตาย นะครับ ลูกเนี่ยไม่ต้องถามว่ามีหรือเปล่า แค่เอาลำต้นให้รอดก็ไอ้นี่ก็คือตายแล้วนะครับ มันไม่ได้แตกกิ่งแขนงเหมือนกับไม้ป่านะครับ ถ้ายอดลักษณะอย่างนี้แห้งแล้วก็เรียบร้อยนะครับ ตายแล้ว นะครับ มาดูนะครับในเรื่องของไม้ป่าจำปาโตดีโตสวย แต่เจอแล้งอย่างนี้นะครับ สี่เดือนไม่ทนไม่ไหวนะครับ ตะเคียนทองนะครับ ตะเคียนทองก็โอเคอยู่ได้ ตะเคียนทองนะครับ มอกกานี ครับ พวก จินชัน อันนี้ไม้พยอมนะครับ พวกเนี่ย ไม้พยอมนะครับ ก็ยังได้อยู่ ไม้มาริดตรงนี้เริ่มโตนะครับเนี่ยมาริดเริ่มโตแล้ว นะครับ พายุไหหลำนะครับ แล้วก็ประดู่มะค่าที่ขึ้นโค้งๆงอๆพวกนี้ยังไม่เป็นไรนะครับ ตัวที่อาการหนักสุด นะครับ ในกลุ่มของจำปาทองเนี่ยพวกประดู่มะค่าทิ้งใบไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมันก็แตกใหม่ นี่ไม้ชุดหลังที่ผมเอามาซ่อมนะครับ ช่วงนั้น เรียบร้อยตายหมด อันนี้ขนาดไม้เก่าแล้วครับ เนี่ยนี่จะเป็นไม้เคี่ยมนะครับ เคี่ยมที่เขาพาไปทำน้ำตาล ตะโนดนะครับทำหวาก นะครับ ในกลุ่มของไม้แดงนะครับ ไม้แดงก็ มีการผลัดใบ อันนี้ครับมะพร้าวที่ผมล้มลงไปก็มีการมาหาดวงสาดวงมะพร้าว ครับชุดใหม่ที่ปลูกหลังนะครับ ซ่อมไว้วันก่อนก็น่าจะไม่รอดหมดเลย นะครับ อันนี้ก็มอกกานีครับ ก็มีการทิ้งใบ ไม้แดงนะครับ ก็มีการทิ้งใบนะครับ แล้วก็แตกยอดใหม่ ดูครับ หมาก นะครับ อาการของหมากดู ยืนต้นตายนะครับ แล้งนะครับแล้งจัด นะครับนี่พยุงนะครับพยุงทิ้งใบก็ไม่เป็นไรนะครับก็แตกขึ้นใหม่ นี่ยังปลูกใหม่ละหลังสุดนะครับชุดปลูกหลังสุด นี่ครับไม่รอดเลยนะครับ แล้วก็มียางนานะครับยางนาก็ พอไปได้อยู่นะครับอ่าตรงนี้จะมีวันก่อนจำปาทองชุดนี้ตายหมดสี่ต้นผมก็เลยเอายางนามาปลูก รอบก่อนมาดูก็แตกดีนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยหมด นะครับที่ทนอยู่นะครับที่ยังเหลือรอดนะครับอันนี้ก็คือไม้สะเดาไม้เทียมเนี่ยปลูกนานแล้วปลูกก่อนหน้านี้ก็คือด้านหลังมันโตแล้วก็คือนะครับมอกคานีไม้แดงประดู่มะค่าพยุง ตะเคียนทอง นะครับยางนาแล้วก็พยอม แล้วก็มีในกลุ่มของสักทองนะครับแล้งสี่ห้าเดือนไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าต้นโตเหมือนกันแต่ตัวที่มีปัญหาคือจำปาทองนะครับขนาดต้นโตเหมือนกันโตกว่าอีกนะครับก็ยังยืนต้นตาย หรืออาจจะตายไม่ดีเดี๋ยวค่อยแตกใหม่นะครับส่วนพวกนี้นะครับมันก็ อ่าไม่มีปัญหาเท่าไหร่นี่พยุงนะครับเทคนิคที่ผมบอกทำพยุงเนี่ยตัวนี้นะครับปล่อยนะครับหนุนได้ไม้ตรงเลยนะครับนั่นก็น่าจะเป็นน่าจะได้ตรงเกือบเป็นสิบเมตรแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราแต่งทีละนิดเดี๋ยวมันก็ค่อยประคับประคองตรงของเขาขึ้นเอง นะครับปีนี้แล้งจัดนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับไม้ป่าหลายชนิด นะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็คือพามาชมนะครับไม้ป่านะครับที่นะครับ ยืนต้นตายนะครับแล้วก็ผลัดใบในช่วงของหน้าแล้งมีไม้บางตัวก็ทนนะครับแต่บางตัวก็ไม่ไหว นะครับแล้งจัดนะครับปีนี้โอเคนะครับฝากติดตาม ยูทูบ ปัดไปเจ้าเป็นไม้ด้วยครับสวัสดีครับ